สวัสดีครับ สวัสดีเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับผมโอ๊ตสัตหีบจากเพจพระบ้านทั่วไทยสัตหีบเช่นเคยครับผม ผมก็มาบอกในการรับเช่าพระของผมนะครับ พระเกจิยอดนิยมทั่วประเทศผมรับเช่าทุกอย่างนะพี่ ไม่ว่าจะหลักร้อยต้นขึ้นไปถึงหลักล้านนะครับ รับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ คือและแต่คือข้อพิเศษของผมคือเพจผมเนี่ยผมรับเช่าพระย่อย พระย่อยคือเป็นพระแท้ที่ขายไม่ได้เลย แล้วก็เป็นพระเก๊มาในจำนวนเยอะๆนะครับ ผมตีเหมาให้นะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะ ผมตีเหมานะครับ บางคนส่งมาสององค์สามองค์ที่ผมตอบกลับไปว่ายังไม่มีราคาก็คือมันไม่มีราคาที่จะปล่อยได้นะพี่ ก็คือต้องเข้าใจกันด้วยเว้ยเนี่ยมึงบอกรับเช่าทุกอย่าง ผมรับเช่าทุกอย่างก็จริงพี่ แต่ว่าต้องรับเช่าในกฎของผมนะครับ ต้องเยอะๆหลักหลายๆร้อยองค์ผมถึงจะเหมาให้ในกรณีพระย่อยพระเก๊พระแท้มีราคาเนี่ยมากกว่าสามร้อยขึ้นไปผมคัดซื้อให้ทุกเจ้า ใครที่มาจะรู้ที่เคยขายผมจะรู้นะครับ ใครที่เพิ่งรู้จักผมใน อี พี นี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมรับเช่าพระทุกรูปแบบทุกสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพยันกุมารนางกวักเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำผมรับหมดทุกอย่างนะครับพี่ คือถ้าเป็นกรณีแบบเคสได้เสียหลักแสนคือถ่ายภาพรวมถ้าผมบอกว่าชมภาพรวมทั้งหมดที่มีถ่ายรวมกันไม่ต้องถ่ายแยกนั่นคือผมไม่ได้จะตีเหมาพี่ ผมแค่อยากเห็นหน้าเสือพระทั้งหมดที่พี่มีถ่ายภาพรวมมาเลย ไม่ต้องจะเป็นต้องมาวางรวมกัน ไม่ต้องจะเป็นต้องมาวางแบบเรียงและถ่ายรวมอย่างนั้นไม่ใช่คือถ่ายรวมมาเลยอยู่ยังไงก็ถ่ายอย่างนั้นมาเลย ถ้าดูแล้วเฮ้ยบ้านนี้พาบ้านจริงๆผมซูมดูหน้าเสือเนี่ยหน้าเสือของผมคือผมซื้อขายพระทุกวันผมจะรู้นะว่าหน้าเสือแบบไหนจะเป็นพระบ้านเป็นพระสนามอะไรเงี้ยครับถ้าดูแล้วเป็นพระบ้านดูแล้วว่าเฮ้ยบ้านนี้ถึงจะไม่มีพระหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็จริงแต่ว่าดูดูรวมๆแล้วได้เป็นแสนเป็นล้าน ก็มีคือเป็นพวกพระหลักร้อยหลักพันต้นๆเนี่ยรวมๆกันเยอะๆมันมันได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับพี่อย่างเงี้ยผมมีคลิปลงบอกตลอดทั้งตอนซื้อและตอนขายนะครับไม่ว่าจะบ้านไหนที่บอกย่อยก็ย่อยจริงเก๊ก็เก๊จริงแท้ก็แท้จริงบ้านไหนแท้มีราคาก็ได้เป็นล้านไปเลยบ้านไหนเป็นพระย่อยพระเก๊อาจจะเยอะหน่อยอาจจะได้หลักแสนต้นหลักแสนปลายหรือบางบ้านอาจจะได้แค่หลักหมื่นก็มีนะครับผมจะลงคลิปบอกหมดเวลาผมไปปล่อยพระผมก็จะบอกนะครับผมตรงไปตรงมานะครับบางคนจะอาจจะด่าผมอาจจะไม่เข้าใจผมก็ไม่เป็นไรคือผมก็พูดตามความเป็นจริงนะครับคือผมจะบอกหมดว่าอะไรยังไงประมาณไหนนะครับก็คือฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะพี่ซื้อทุกอย่างขายทุกอย่างนะครับเพจผมนะครับพาบ้านทั่วไทยสัตหีบ คือถ้าดูแล้วได้เสียหลักแสนผมไปหาถึงบ้านถ้าดูแล้วว่าพอจะได้เสียผมก็อาจจะให้พี่ส่งมานะครับพวกไม่ว่าจะเป็นทางเคอรี่ไปรษณีย์หรือแฟลชหรือขนส่งไหนก็ได้ส่งมาหาผมผมก็จะดูแล้วได้เสียเท่านี้ผมก็จะโทรหาพี่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะโทรบอกเขาถ้าโอเคผมโอนตังค์ถ้าไม่โอเคผมก็ส่งกลับไม่ต้องกลัวหายไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับผมซื้อจริงขายจริงดูหน้าเพจผมได้ไปเลื่อนดูได้เลยผมอัปเดตทุกวันนะครับมีอะไรลงซื้อขายทุกวันนะครับพี่มาขายพระผมที่ร้านก็ได้นะครับร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับเอ่อตั้งอยู่หมู่บ้านอิตินีพาร์คห้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับหรือปักหมุดใน จี พี เอส ว่าพาบ้านทั่วไทยสัตหีบเนี่ยถึงมาถึงร้านผมเลยนะครับแต่ต้องโทรหาผมเนี่ยหลังเที่ยงนะครับเปิดก็เปิดหลังเที่ยงเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์ไม่ได้นะครับแต่ ไอ ดี ไลน์ผมต้องเป็น ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้านะครับ แอท เอ โอ ที สามแปดหกห้า หรือเข้าไปหน้าเพจผมจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเพจพระบ้านทั่วไทยสัตหีบพี่กด ติดตามไว้ได้เลยหรือว่ากดไลค์ไว้ได้เลยนะครับก็คือเวลาผมไปเช่าพระต่างจังหวัดหรือที่ไหนเนี่ยเผื่อผ่านหน้าบ้านพี่ผมก็จะโพสต์บอกว่าวันนี้ผมไม่อยู่ร้านนะครับผมไปเช่าพระต่างจังหวัดที่นี่ที่นั่นที่ไหนผมบอกหมดแล้วก็คือเผื่อผ่านหน้าบ้านพี่อาจจะวิ่งมาให้ผมดูได้จะได้ไม่ต้องเสียโอกาสกันแต่ถ้าใครอยากจะมาหาผมผมจะรบกวนให้พวกพี่เอาพระทั้งหมดที่มีในบ้านมาก่อนนะครับมาดูกันก่อนเผื่อบางอย่างที่พี่ไม่ได้ติดมามันมีราคาแล้วมันจะเสียโอกาสนะครับพี่แต่ถ้าไหนผมแนะนำให้ส่งส่งนะครับไม่ต้องกลัวหายผมรับประกันได้เลยว่าบางอย่างส่งมาบางอย่างอาจจะมีราคาอยู่ในนั้นก็ได้บางทีเราซูมดูไม่หมดแต่เงี้ยผมบอกพี่ส่งมาดูก่อนแล้วผมคัดให้แต่คือผมซื้อไหมผมซื้อให้ทุกอย่างถ้าส่งมาแล้วผมมีราคาให้ทุกคนนะครับบางทีส่งมาสองสามองค์แบบพระขายไม่ได้เลยบางทีผมจะให้สองสามร้อยค่าส่งช่วยไปอะไรประมาณนี้บางอย่างเมื่อวานที่ผมแจกเงินเนี่ยคือผมแบบว่าจะคืนกำไรให้ลูกค้าสำหรับคนที่เอาพระมาปล่อยให้ผมประมาณนี้นะก็จะแจกไป ห้าหมื่น บาทอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้จะมาอวดรวยหรืออะไรคือแจกให้สำหรับคนที่พวกพี่ๆที่เอามาปล่อยบางทีเจ้าสองร้อย สามร้อยบางทีได้เมื่อวานมีมีเคสพันหนึ่งสองพันห้าพันหมื่นหนึ่งก็ happy กันไปก็ประมาณนี้ก็เหมือนผมคืนกำไรให้พวกพี่ๆที่เอาพระมาปล่อยผมก็คือเหมือนขอบคุณพวกพี่ๆนะครับที่เลือกที่ปล่อยพระให้ผมประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครมีพระอยากจะปล่อยนึกถึงใครไม่ออกให้นึกถึงผมนะครับโอสัตหีบจากเพจพระบ้านทั่วไทยสัตหีบนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ